ณ ลานกว้างที่แผ่ถึงการต้อนรับทุกสรรพสิ่ง เณรน้อยวัสสะเอ่ยถามถึงหนทางแห่งการละทิ้งทิฐิ พระอาจารย์เมตตาอธิบายด้วยอุปมาอุปไมยอันแยบยลถึงการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นผู้อื่น การไม่ยึดติดในสิ่งที่คุ้นเคย และการแสวงหาสัจธรรม อันเป็นหนทางสู่ความเข้าใจที่แท้จริง
แล้วเราจะละทิ้งทิฐิได้อย่างไรครับพระอาจารย์ การที่เรายึดมั่นในความคิดของตัวเองมากๆ มันไม่ดีตรงไหนเหรอครับ
การยึดมั่นในความคิดของตนเองมากเกินไป ก็เหมือนกับการที่เราชอบกินผลไม้ชนิดเดียวเท่านั้นแหละวะสะ สมมุติว่าเราชอบกินมะม่วงมากที่สุด แล้วเราก็คิดว่ามะม่วงอร่อยที่สุดในโลก ถ้าเรามีทิฐิแบบนี้ เราก็จะไม่ยอมลองกินผลไม้อื่นๆเลย ทั้งๆที่ส้ม ชมพู่ หรือกล้วยก็อาจจะมีรสชาติอร่อยที่เราไม่เคยรู้ก็ได้ การไม่เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นก็เหมือนกัน ทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และอาจจะเข้าใจผิดในหลายๆ เรื่องจนเกิดความทุกข์ใจได้
อ๋อ เหมือนผมชอบเล่นแต่ลูกหินใช่ไหมครับพระอาจารย์ ถ้าผมมีทิฐิว่าเล่นลูกหินสนุกที่สุดอย่างเดียว ผมก็จะไม่ยอมลองเล่นว่าว เล่นจักจั่นหรือเล่นซ่อนหาเลยใช่ไหมครับ ทั้งๆที่มันก็สนุกคนละแบบ
ใช่แล้วปุญญะ นั่นก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการยึดติดในความคิด เราต้องลองทำกิจกรรมอื่น ๆ บ้าง เราอาจจะค้นพบความสนุกใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยคาดคิดก็ได้ เหมือนกับการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เราอาจจะได้ข้อคิดดีๆ หรือได้เข้าใจอะไรมากขึ้นกว่าเดิม
แล้วเราต้องทำยังไงถึงจะละทิ้งทิฐิได้ล่ะครับพระอาจารย์
ง่ายๆ เลยวสะ เริ่มจากการลองสังเกตความคิดของเราเอง เมื่อมีความคิดอะไรเกิดขึ้น ลองถามตัวเองว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้ มีเหตุผลอะไรที่สนับสนุนความคิดนี้บ้าง แล้วลองคิดดูว่ามีคนอื่นที่คิดแตกต่างจากเราหรือไม่ ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น พยายามทำความเข้าใจในเหตุผลของเขา แม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยทั้งหมดก็ตาม
แต่บางทีความคิดของเรามันก็ดูสมเหตุสมผลมากๆเลยนะคะพระอาจารย์ ทำไมเราต้องสงสัยความคิดของตัวเองด้วยล่ะครับ
ความคิดที่ดูสมเหตุสมผลสำหรับเราอาจจะไม่ได้สมเหตุสมผลสำหรับคนอื่นเสมอไปนะวัสสะ ประสบการณ์ ความรู้และมุมมองของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน การที่เราลองตั้งคำถามกับความคิดของตัวเอง จะช่วยให้เรามองเห็นข้อจำกัด หรือจุดที่เราอาจจะมองข้ามไปได้ เหมือนกับการสำรวจทางเดินที่เราคุ้นเคย บางทีเราอาจจะค้นพบทางลัด หรืออุปสรรคที่เราไม่เคยสังเกตเห็นก็ได้
เหมือนเวลาเพื่อนบอกว่า สีเขียวสวยที่สุด แต่ผมว่าสีแดงสวยที่สุดใช่ไหมครับ พระอาจารย์ ถ้าผมมีทิฏฐิว่าสีแดงสวยที่สุดเท่านั้น ผมก็จะไม่ได้รู้ว่าทำไมเพื่อนถึงชอบสีเขียว แล้วสีเขียวมันสวยตรงไหน
ถูกต้องแล้วปุญญะ การละทิ้งทิฐิก็คือการที่เราเปิดใจรับฟังว่าทำไมคนอื่นถึงชอบในสิ่งที่แตกต่างจากเรา การทำความเข้าใจมุมมองของผู้อื่น จะช่วยให้เราเป็นเพื่อนกันได้ดีขึ้น และมองโลกได้กว้างขึ้นด้วย
ผู้เปิดใจเรียนรู้ย่อมเห็นหนทางใหม่ในทุกย่างก้าว ผู้ปิดใจด้วยทิฏฐิย่อมวนเวียนอยู่กับความคับแคบแห่งตน
ยังไม่จบนะครับ ดูกันต่อได้เลย
เอาล่ะทุกคน เรื่องราวของช่างกลึงบาทไม้ชาลียะ กับท่านปาติกบุตรที่เราได้ฟังกันไปนั้น มีข้อธรรมะที่น่าใคร่ครวญยิ่งนัก การที่ท่านปาติกบุตรยึดมั่นในทิฏฐิของตนเองอย่างแข็งกระด้าง และหลงสำคัญตนผิด ย่อมเป็นเครื่องชี้ให้เห็นถึงโทษของการไม่เปิดใจรับฟังความจริงถูกต้องไหม
ถูกต้องครับพระอาจารย์ การยึดมั่นในทิฏฐิอย่างเหนียวแน่นนั้น เป็นเหมือนกิเลสที่คอยบดบังปัญญาทำให้ไม่สามารถมองเห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงได้ การละวางทิฏฐิจึงเป็นพื้นฐานสำคัญของการเจริญวิปัสสนา เพื่อให้เกิดความรู้แจ้ง
ถูกต้องแล้วสานุ เราจึงควรหมั่นเจริญสติ เพื่อให้รู้เท่าทันความคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจ พิจารณาธรรมทั้งหลายด้วยปัญญาอันแยบคาย และเจริญเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก เพื่อลดละความเห็นแก่ตัว และความถือมั่นในตนเอง การปฏิบัติเช่นนี้ย่อมนำมาซึ่งความสงบภายในอย่างแท้จริง
พระอาจารย์ครับ ที่ท่านปฏิกบุตรไม่ยอมลุกจากที่นั่ง แล้วก็บอกแต่ว่าจะไปจะไปนั้น สุดท้ายท่านก็ไม่ได้ไปไหนจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว วัตสะ เรื่องราวก็จบลงตรงนั้น ชาลิยะไม่สามารถทำให้ท่านปาติกบุตรเปลี่ยนแปลงความคิดของตนเองได้
ผมคิดว่านะคะพระอาจารย์ว่าท่านปาติกบุตรคงจะติดอยู่ในวังวนของความคิดตัวเอง จนหาทางออกไม่เจอ ท่านคงเหนื่อยกับการตามหาความจริงที่อยู่ในมือแท้ๆ แต่กลับมองไม่เห็น
ปุญญะ บางทีท่านอาจจะต้องการเพียงแสงสว่างเล็กๆ เพื่อนำทางให้กลับมามองเห็นความจริงอีกครั้ง แสงสว่างที่ไม่ได้มาจากใครอื่น นอกจากปัญญาในใจของตัวท่านเองเท่านั้น
ปัญญาไม่ได้อยู่ที่ว่าใครสอนเราให้เข้าใจ แต่อยู่ที่เรากล้าวางใจเพื่อเข้าใจตัวเอง
ปัญญาเปรียบประดุจแสงประทีปในรัตติกาล เมื่อใดที่ใจไร้ทิฐิ เมื่อนั้นหนทางสู่ความสงบจักกระจ่างแจ้ง
นิทานเรื่องนี้เตือนใจให้เรารู้เท่าทันโทษของการยึดมั่นในความคิดตนเอง เช่นเดียวกับท่านปาติกบุตรที่ไม่ยอมลุกจากอาสนะ เปรียบกับผู้มีมิจฉาทิฐิที่ไม่ปล่อยวางอัตตา ขวางทางหลุดพ้นจากวัฏสงสาร โดยนิทานเรื่องนี้ เป็นเพียงบางส่วนที่ได้อ้างอิงมาจากพระสูตร ปาติกสูตร ในพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับหลวง เล่มที่ สิบเอ็ด สุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ปาติกวรรค เล่มที่ สาม หน้าที่ สิบหก ถึงหน้าที่ สิบแปด เชิญอ่านพระสูตรเต็มกันได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
เอ็นดูวัสสะหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ